คือหัวล้านแท้วะ <laughs> สวัสดีครับ ครับ กลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ กับ EP ใหม่ EP นี้นะครับ มีตำบักแตงเผ็ดๆ ย่างสันคอหมูนะครับ สันคอหมูก้อนใหญ่ๆ เลย แต่ผมหั่นมาเรียบร้อยแล้ว ให้กินง่ายๆ มาครับพี่น้อง มา กลับมาพบมาพ้อกันกับแซบเสยofficial ครับ มื้อนี้กินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆ มาพี่น้องลงมือ ข้าวเหนียวก็ฮ้อน โอ้ย ฮ้อนฮะ แม่นมาแซ่บ ตำบักแตงพี่น้องเอ้ย มันแซ่บเลย หิวข้าวแล้ว สันคอหมูย่างไฟหอมๆ คำตาสวด แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ด ข้าวก็ฮ้อน ปิ้งหมูก็ฮ้อน กินกับผมจะมีความสุขคือเก่าครับ สันคอหมูทั้งก้อนเลย ติดมัน ติดหนัง ติด ตำบักแตงแซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปายทั้งใกล้ทั้งไกล ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปั้นใหญ่ๆ พี่น้อง เผ็ด แซ่บ กินน้ำดูแม่นอะไรเผ็ด คำตาสวด คำตาสวด เผ็ดก็เผ็ด แซ่บก็แซ่บ สันคอหมูย่างเนาะ ลอยน้ำปลาแดกเลย เอาตำบักแตงเลย ตักน้ำปลาแดกสูตรพร้อม ข้าวเหนียวมันยังแซ่บ สันคอมันครับ ติดหมากกะบก ติดหนัง ติดมัน ย่างหอมๆ หมักแซ่บๆ พี่น้องอยากนำก็มาเด้อ เพื่อนซี้เซฟโลที่อยู่ทางโรงพยาบาลมาเด้อ เอิ้นเอาเด้อ แซ่บพี่น้องเอ้ย หรือกินทางในเฮือนกันนะ ลมหนาวพัด ลูกสาวเฮ็ดไว้ เผ็ดแฮงครับ เผ็ดแฮง กินบ่หมดดอก เฮ็ดมาพะโล้พี่น้องซื่อ แล้วได้ก็ EP หน้านะครับ กลับมาพบมาพ้อกันใหม่กับแซบเสยofficial ครับผม ป๋าแจ๊คแซบเสยเนี่ยพาพี่น้องมากินมาซิมเมนูแซ่บๆ EP หน้าสิเป็นเมนูหยังก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ให้นำหน่อยเด้อครับเด้อ ฝากด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณครับ